เรื่องที่ 4 วันสำคัญ คุณครูพูดว่า เมื่อวานครูสอนให้นักเรียนดูปฏิทินกันแล้ว วันนี้เราจะเรียนเรื่องวันสำคัญของชาติเราค่ะ ดูสิว่าในเดือนธันวาคมมีวันสำคัญอะไรบ้าง ดาราตอบว่า วันพ่อค่ะ เป็นวันเกิดของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช คุณครูถามว่า วันพ่อตรงกับวันที่เท่าไหร่คะ ดูหน้าต่อไปนะครับ วิชาตอบว่า วันที่ 5 ธันวาคมของทุกปีครับ อุสาพูดว่า วันพ่อปีนี้ตรงกับวันที่ 5 ธันวาคมค่ะ คุณครูพูดว่า ถูกต้องค่ะ วันที่ 5 ธันวาคม เราถือเป็นวันสำคัญของชาติ เรียกว่าวันอะไรคะ นักเรียนตอบพร้อมกันเสียงดัง นักเรียนตอบว่า วันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครับ และเราถือว่าวันนี้เป็นวันพ่อแห่งชาติค่ะ คุณครูพูดว่า ทุกคนควรแสดงความเคารพพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเป็นมิ่งขวัญ ศูนย์รวมจิตใจอันสูงสุดของปวงชนชาวไทย เปิดหน้าต่อไปนะครับ เพลงสรรเสริญพระบารมี คำร้อง สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ ร้องตามครูนะครับ ข้าวรพุทธเจ้า เอามโนและศิรากรานนบพระภูมิบาลบุญญดิเรก เอกบรมจักริน พระสยามมิน พระยศยิ่งยง เย็นศิราเพราะพระบริบาล ผล พระคุณทารักษา ปวงประชาเป็นสุขสาร ขอบันดาล ถ้าประสงค์ใด จงสฤษ ดัง หวังวรหฤทัย ดุจจะถวายชัย ชโย น้องๆฝึกร้องนะครับนี่คือเพลงสรรเสริญพระบารมีนะครับ อ่านต่อนะครับ เราควรยืนตรงเพื่อแสดงความเคารพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อได้ยินเพลงสรรเสริญพระบารมี ดูหน้าต่อไปนะครับ อารีถาม แล้ววันที่10ธันวาคมเป็นวันอะไรคะ คุณครูตอบว่าวันรัฐธรรมนูญค่ะ เป็นวันที่คนไทยได้มีรัฐธรรมนูญฉบับถาวร เพื่อใช้เป็นกฎหมายสูงสุด ในการปกครองประเทศตามระบอบประชาธิปไตย แล้วใครรู้บ้างว่าวันที่31ธันวาคม เป็นวันอะไรคะ วิชาตอบ เป็นวันสิ้นปีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ คุณครูตอบว่าเก่งมากค่ะ และนอกจากนี้ภายใน1ปี ยังมีวันสำคัญอื่นๆอีกนะคะ ปฏิทินจะทำเครื่องหมายบอกวันสำคัญให้เข้าใจตรงกัน เปิดหน้าต่อไปนะครับ ชวนคิด ชวนทำ 1. ให้นักเรียนยกตัวอย่างการใช้วันเดือนปีในชีวิตประจำวัน เช่น วันอาทิตย์เป็นวันหยุดราชการ 2. ให้นักเรียนใช้ปฏิทินโดยแบ่งจับคู่กันศึกษาปฏิทินคู่ละ1เดือน แล้วครูตั้งคำถามให้นักเรียนตอบ เช่น เดือนมกราคมมีกี่วัน มีวันอาทิตย์กี่วัน วันอาทิตย์ตรงกับวันที่อะไรบ้าง มีวันสำคัญอะไรบ้าง วันเริ่มต้นเดือนตรงกับวันที่อะไร วันสิ้นเดือนตรงกับวันที่อะไร 3. ให้นักเรียนเลือกทำกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งเกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เช่น เขียนความรู้สึกของนักเรียนที่มีต่อพระองค์ หรือจัดทำสมุดภาพเกี่ยวกับพระองค์ 4. ให้นักเรียนฝึกร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี